สลามทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นป .หนึ่ง นะครับ ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อใดมีบางส่วนเป็นวงกลม ข้อใดมีบางส่วนเป็นวงกลมก ข ค ข้อที่มีบางส่วนเป็นวงกลมคือข้อ ข ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ข้อใดมีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยม ข้อใดมีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยม ข้อก ข้อข และก็ข้อ ค ข้อที่มีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมคือข้อ ข ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ข้อใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยม ข้อใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก ข และค ข้อที่มีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมคือ ข้อก ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มีรูปในข้อใดไม่เข้าพวก มีรูปในข้อใดไม่เข้าพวก ก ทั้งหมดเป็นรูปสี่เหลี่ยมยกเว้น ข เป็นรูปวงกลมแต่ว่ามีขนาดต่างกัน ข้อค มีรูป เป็นรูปสามเหลี่ยม แต่อยู่ในลักษณะต่างกัน ข้อที่ไม่เข้าพวกคือข้อ ก ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมคือรูป สามและก็รูป แปด สามกับแปดตรงกับข้อ ข ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบหก ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อก รูป สี่เหลี่ยมสองรูป สี่เหลี่ยม สามแปดต้อง ข้อข มีรูปสามเหลี่ยมสองรูป ถูกต้อง ข้อค มีรูปวงกลมหนึ่งรูป รูปวงกลมก็นี้ ข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อ ค ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แบบรูปที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์ในลักษณะใด แบบรูป ที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์ในลักษณะใด ข้อกขนาด ข้อขสี ข้อค รูปร่าง เราจะเห็นได้ว่า รูปทั้งสามรูปมีความสัมพันธ์ในลักษณะของ ขนาด ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้อง ลองดูนะครับ แตงโม หรือชมพู่นะครับชมพู่ นะครับเพราะนั้น ที่ถูกต้องคือ ข้อ ขอนะครับ ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ข้อใดมีความสัมพันธ์แบบรูปที่แตกต่างข้อใดมีความสัมพันธ์ แบบรูปที่แตกต่างจากข้ออื่นข้อก ข้อขอ และก็ข้อคอ ที่แตกต่างสุดก็คงเป็นข้อ ข้อคอนะครับ เพราะว่า จะเริ่มจาก สี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็กนะครับไปยัง สี่เหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่นะครับ ข้อกข้อขอเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ นะครับอย่างเช่นข้อกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับก็ เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับข้อขอก็เช่นเดียวกันนะครับ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบข้อใดมีความสัมพันธ์แบบขนาด ข้อใดมีความสัมพันธ์แบบขนาดก ข ค ข้อที่มีความสัมพันธ์แบบขนาดก็คือข้อ คนะครับเพราะว่า ขนาดก็จะ ใหญ่นะครับมาเล็กนะครับ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รูปนี้เป็นรูปอะไรนะครับรูปนี้เป็นรูปอะไร รูปนี้เป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รูปนี้เป็นรูปอะไร รูปนี้เป็นรูปอะไร รูปนี้เป็นรูป วงรี ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสามภาพในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น ภาพในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น ข้อกสี่เหลี่ยม ข้อขอสี่เหลี่ยม ข้อคอสามเหลี่ยม ภาพที่แตกต่างจากข้ออื่นคือ ข้อคอ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ภาพในข้อใด แตกต่างจากข้ออื่น ภาพในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น ข้อก สามเหลี่ยมข้อขอ สามเหลี่ยม ข้อคอ สี่เหลี่ยม ภาพที่แตกต่างจากข้ออื่นคือ ข้อคอสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญห้าบาท มีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตข้อใด เราลองนึก เหรียญห้าบาท มีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิต ข้อใด กก วงรี คข วงกลมข้อคอ รูปสามเหลี่ยม เหรียญห้าบาทเป็นรูปเรขาคณิต วงกลมนะครับ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบหก กล่องนมมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตข้อใด กล่องนมมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตข้อใดข้อก สามเหลี่ยมข้อขอสี่เหลี่ยม ข้อคอ วงกลม กล่องนมมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนที่แรงเงา เหมือนกับข้อใด ส่วนที่แรงเงา เหมือนกับ ข้อใดนะครับ เราลองนึกภาพแก้วนะครับ นี่นะครับปากแก้วก็มีลักษณะเป็นเหมือนกับ ข้อกอนะครับรูปวงกลม ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ส่วนที่แรงเงาเหมือนกับข้อใด ส่วนที่แรงเงาเหมือนกับ ข้อใด ก สี่เหลี่ยมผืนผ้า ข สี่เหลี่ยมจัตุรัส ค รูปวงรี ส่วนที่แรงเงาเหมือนกับข้อก ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูปเลขาคณิตในข้อใดเป็นรูปเลขาคณิตชนิดเดียวกัน รูปเลขาคณิตในข้อใด เป็นรูปเลขาคณิตชนิดเดียวกันข้อก วงกลม วงรี ก็ไม่ใช่ข้อข สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ข้อค สามเหลี่ยมและก็สี่เหลี่ยม ชนิดเดียวกันคือข้อ ข ข้อหนึ่งร้อยหกสิบ รูปเลขาคณิตในข้อใดเป็นรูปเลขาคณิตชนิดเดียวกัน รูปเลขาคณิต ในข้อใดเป็นรูปเลขาคณิตชนิดเดียวกันข้อก สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ข้อข วงรี แต่ว่าวงรีที่มีขนาดต่างกัน ข้อค สามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยม ชนิดเดียวกันคือข้อ ขอนะครับ